โอ้ เสียมันเฮ็ดหยังเสีย
โอ้ย มาเอาหญ้าใส่ปุ๋ยพร้อมพ่อใหญ่
โอ้ โอ้ย มันก็คือบ่จ้างในคนงานหั่น
อุ้ย หล้าเฮ็ดเองก็ได้จ้า บ่จ้างดอก
โอ้ งามตัวละเนาะมันเนาะ
จ้า
ไม่ สี สี โทรศัพท์สี
ฮะ
โทรศัพท์
เอาบ่ แม่นไผโทรมาเนาะนี่เนาะ เอ้า คือบ่มีไผโทรมาซั่น แต่ตั๋วข้อยบ่พ่อใหญ่
โอ้ย บ่ได้ตั๋วเด้ล่ะ ว่าโทรศัพท์ซั่นดอก กูก็บ่ได้ว่าไผโทรมาเด้ล่ะ มึงแล่นมาเฮ็ดหยังซั่น
เอ้า พ่อใหญ่ อันนี้แหม
กูก็ว่าโทรศัพท์ซื่อๆ เนาะ บ่ได้ว่าคนโทรมาเด้ล่ะ ของแล่นมาเองเนาะ เออ สี
จ้า
มึงได้ข่าวบักกึมอยู่บ่
เอ้า แล้วเป็นหยังบ่ได้ข่าวจ้ะ
ห่วย เขาว่ามันนั่นหนีจากเมียแล้วได๋
เอ้า แม่นจั่นบ่ แล้วเป็นหยังลาวคือจะหนีจากกันเนี่ย
โอ้ย เมียด่ายามใดก็มีแต่ว่า บักของน้อย บักของน้อย ด่าดูหลายมันก็เครียด มันก็ไปซั่นตั๊ว
เสียดายเด้เนาะ ข้อยว่าสิเอาหัวไปเปลี่ยนอยู่
เฮ้ย หาบ่ไปทั่วมึงก็ได้ ก็ยังว่ามันของน้อย บักกึมหั่น เออ บ่น้อยเมียมันสิว่าบ่เนาะ เมียมันด่าดูหลายหั่น
เฮ้ย
อันด่ายามใดก็มีแต่ว่าบักของน้อย
เออ
มันว่าด่าหยังก็ด่าโลด บ่เครียดดอก แต่ว่าอย่าว่าบักของน้อยได้บ่ว่าซั่น มันว่า
โอ้
สิด่ามันสิเป็นหยังว่าซั่น เมียก็ได้
เออ
ของน้อยว่าซั่น
โอ้ย ก็สมพอแล้วเครียดนะพ่อใหญ่
เออ ก็ปมด้อยมันเนาะ มันบอกว่าว่าเท่าใดก็แฮงว่าเว้ย
เออ
แต่ว่ามื้อก่อนน่ะมันไปหากูได้อยู่นะ
บอกว่าจั่งใดพ่อใหญ่
โอ้ย มันก็ไปปรึกษากูเรื่องเดียวหั่นล่ะ เรื่องของน้อยหั่น
โอ้
เออ ปัญหาเดียวหั่นล่ะมันก็ได้
เอ้า สรุปแล้วของน้อยอีหลีบ่พ่อใหญ่
โอ้ย ก็สิน้อยอีหลีตัวเนาะ เมียมันจั่งว่าเนาะ เออ เมียว่าบักของน้อยมันก็เลยเครียดว่าซั่น
โอ้
เออ หนีแล้ว เขาจะว่าแต่งห่อผ้าหนีแล้วว่าซั่น
กูก็เลยเว้าอันใส่มันเนาะ
ว่าของมันน้อยอีหลีบ่กึมเดี๋ยวนี้ซั่นดอก
เออ
จังซี่ อันมึงเปลี่ยนกับกูบ่ว่าซั่นดอก เออ มันก็เลยถามกูว่า อันของเจ้าใหญ่บ่พ่อใหญ่ว่าซั่น
เออ
เว้ย ก็ใหญ่หั่นล่ะเนาะ อันว่าแต่มึงนี่สิเปลี่ยนบ่ว่าซั่นดอก
เปลี่ยนได้สิ
เว้ย ก็ได้ล่ะเนาะ วงการแพทย์วงการหมอเขาเลยเก่งแท้ซุมื้อนี่ เขาเจ้าผ่าตัดแป๊บเดียว
เออ
อันมึงบ่ได้ยินบ่ข่าวว่ารถชนหมาตายหั่น เออ ของคนนั่นขาด
เออ
หมาก็ตาย
เออ
บัดนี้หมอก็เลยบอกว่าหั่น อันบ่มีของใช้แล้วเด้อเจ้าหั่นว่าซั่น เออ มันขาดแล้ว
ว่าซั่น
เออ
แต่ว่ามีทางเลือกหนึ่งอยู่ เออ เจ้าสิเอาของหมาใส่บ่ว่าซั่น เพราะว่าของเจ้าหั่น เออ มันขาดมันมุ่นแล้ว มันใช้บ่ได้แล้ว
อัน
เออ ผัวก็เลยถามเมีย
เออ
ผู้เมียก็เลยว่า เออ จั่งซั่นก็เอาโลดเฒ่า ดีกว่าบ่มีว่าซั่น บัดนี้มันก็เลยถามกูว่าของเจ้าใหญ่แท้บ่พ่อใหญ่พะนะ
อืม
เออ
ง่ายอีหลีบ่พ่อใหญ่
เว้ยก็ใหญ่ให้แล้ว แต่ว่ามันบ่แข็งได
ฮะ
มันบ่แข็ง
โอ้ยจะเอามาตายหยังบ่มีประโยชน์ก็ยัง
เอาไปเหี่ยวแล้วเนาะ
ตกลงแล้วไอ้กึ่มเราเอาบ่ล่ะมาเปลี่ยนบ่พ่อใหญ่
เว้ยก็บ่เปลี่ยนแล้วมันว่าบ่แข็งมันก็บ่ออกแล้วเนาะ
เออแม่นความเรา เอามาเฮ็ดหยัง
มันบ่หยอกมันซื่อๆดอก เขาจะว่าเมียด่ามันก็เลยหนีแต่ก่อนมันสิหนีมันว่าจังซี่
เออ เขาว่าจังได
แต่ของกูบ่ใหญ่กูสิบ่กลับมาอีกเลยว่าซั่น แต่สิบ่โง่มาเหยียบเลยเฮือนนี่
อ๋อ
เออแต่ของบ่ใหญ่หั่น
เออ
แสดงว่ามันตั้งใจสิไปเฮ็ดของเด้นี่ ที่กูบอกมึงน่ะมาถ้าเห็นมันน่ะบอกมาหากูแน่สิพามันไปหาอาจารย์ทั้งผู้เนี่ย
โอ้ยข้อยก็บ่เห็นแล้วตั้งแต่ตอนเจ้าบอกพุ่นละ อัน เจ้ามาหยังนี่พ่อใหญ่
โอ้ยว่าสิลงไปยามรอบอันมื้อเช้านี่บ่ได้ยาม
อ๋อ
อันมื้อเช้านี่กูข้าประชุมอยู่บ่ได้มายามรอบสนุกสี่หาหลังนั่นล่ะอยู่หั่น
อ๋อ
บ่ได้ต้ม
แม่มึงบ่กลับง่ายบ่ได้ฝนสิห้ามคอมึงเด้นี่เห็นบ่ฝนสิมาแล้วหั่น
ใช่ลอกไว้บ่ติ
เออ
ได้แล้วมาแบ่งป่นเด้อเด้อ
โอ้ยได้เฮาต้มพู้นแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ตัวมันถึกรอบหั่น
จักหน่อยข้อยก็สิเมื่อยแหละพ่อใหญ่ ใกล้สิแล้วแล้วแหละ
เออเออ